วันนี้นะรัฐบาล ทำอย่างเดียวคือรักษาอำนาจตัวเอง เด็ก ประท้วงก็ยัดคดีเห็นไหมครับใครมีปัญหาแม่งโดนคดีกันหมดตอนนี้ พูดความจริงไม่ได้ประเทศนี้พูดความจริงก็ผิดนะเว้ย ตลกชิบหายทำไมพูดไม่ได้วะจะต้องหุบปากอย่างเดียวใช่ไหมประเทศนี้พูดแล้วผิดกฎหมายอ่ะ นะ แม่งเยอะไอ้เหี้ยน่ารำคาญก็ฝากด้วยนะวันนี้พวกเราต้อง ลุกขึ้นมาได้แล้ว นะครับแล้วก็สนใจเรื่องที่มันสร้างสรรค์ ไอ้เรื่องปัญญาอ่อนทิ้งไปบ้างเถอะครับอย่าไปอยากเงี่ยนอยากดูอยากรู้เรื่องราวชาวบ้านเขานั่งเลยครับ คิดที่ว่าจะทำยังไงกับที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเราเอง ทำไงถึงจะเป็นกำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศนี้ มันนั่งตามข่าวลุงพลทำจะได้เหี้ยอะไรมามั่งวะ คิดกูจะทำยังไงดีว่าหลังจากโควิดหายเนี่ยกูจะ เปิดธุรกิจอะไรดีกูจะลงทุนทำอะไรดีกูจะกอบโกยเงินยังไงดีผู้คนกำลังจะกระหายการท่องเที่ยว หลังจากอัดอั้นมาอย่างยาวนานใช่ไหมครับมีเรื่องราวเยอะแยะเนาะคนที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศแม่งถูกทอดทิ้ง เหมือนต้นข้าวหลายคนนะชีวิตก็เหมือนต้นข้าวที่กำลังจะออกรวงนะครับแต่รัฐบาลมันกลับเอาน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดไปรดต้นหญ้าเพราะต้องการความสวยงามของสนามหญ้าที่เขียวชอุ่มแต่กลับไม่มองว่านาข้าวแม่งกำลังจะให้ผลผลิตเนี่ยกลับปล่อยให้แม่งยืนต้นตายนะวันนี้ประเทศเราวันนี้คุณเห็นไหมว่าคนที่อยู่เสียภาษีกับประเทศนี้ คนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนี้กำลังตกงานบริษัทห้างร้านที่ขาดสภาพคล่องต้องการแหล่งเงินกู้รัฐบาลไม่เคยคิดสนใจที่จะปล่อยสินเชื่อเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้ พอหมดโควิดเขาก็พร้อมที่จะกลับมาทำธุรกิจใหม่บริษัทบางบริษัทอยู่มาเป็นสิบสิบปีกำลังอยู่ในวัยฉกรรจ์แข็งแรงแต่วันนี้กำลังยืนต้นตายเหมือนต้นข้าวที่เราปลูกข้าวฟูมฟักมันอย่างดีข้าวพวกนี้กำลังจะให้รวงเขากำลังต้องการน้ำแต่รัฐบาลไม่เคยสนใจอัดเงินลงไป แต่เอาเงินมาให้พวกอะไรไอ้พวกกะเลกะลาดไอ้การแจกเงินเนี่ยบางคนมันไม่ควรที่จะได้รับเงินเสียด้วยซ้ำวันนี้รัฐบาลเนี่ยเอาเงินแจกทุกวันนี้มันเหมือนกับเอาน้ำรดสนามหญ้านะได้แต่ความเขียวชอุ่มของสนามหญ้าเอาไว้วิ่งเล่นแต่ไม่มีประโยชน์ส้นตีนอะไรเลยนะคนบางคนไม่ควรจะได้เงินแม้แต่สักสลึง ต้นไม้ยืนต้นแม่งกำลังจะให้ดอกให้ผลเสือกปล่อยให้ตาย แต่ไอ้หญ้าที่แม่งควรจะปล่อยให้แม่งตายเสือกเอาน้ำไปรดให้มันโตคุณรู้ป่ะอเมริกาเนี่ยคนตาย 400,000 คน ใช่ไหมคนตาย 400,000 ใช่ไหมแต่ประเทศไทยแม่งคนตายเท่าไหร่ยังไม่ถึง100เลยใช่ไหมรู้ว่าที่คนที่ตายที่อเมริกาส่วนใหญ่คือใครครับคือคนจนคือ homeless พวกไม่มีบ้านพวกเล่ร่อนนะครับตายนะ แต่คนที่อยู่บ้านไม่มีใครป่วยครับผมเช็คกลับไปที่อเมริกาถามให้พวกมึงแม่งเป็นไงก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยเอาใครอยู่อเมริกาช่วยบอกนี่ว่าไอ้คนที่ตายคือใคร เอาใครอยู่อเมริกาช่วยบอกเนี่ยไอ้คนที่ตายที่อเมริกาเนี่ยทำไมรัฐบาลแม่งโอ้400,000ตัวเลขมึงไม่ตื่นเต้นเลยวะผมว่าแม่งรัฐบาลวันนี้อาจจะใจดำมากนะ เพราะคนที่ตายส่วนใหญ่คือพวกที่แม่งเร่ร่อน ผมรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนมากเลยพวกมึง แม่งมึงก็อยู่บ้านนี่มึงก็ต้องไปติดมึงไม่ออกไปแลกข้างนอกมึงก็ไม่เป็นอะไรอ่ะแม่งแต่ประเทศไทยวันนี้โอ้โหแม่ง ขี้หดตดหายกันหมดนะคนกลัวครับวันนี้การเอาเงินมาเนี่ยผมว่าเอาเงินเนี่ยไปจ่ายกับบริษัทไปปล่อยให้เขากู้ดีกว่าไหม เขาก็เอากู้เงินกู้เนี่ยเขาไปเขาก็ไปจ่ายเงินเดือนลูกน้องเขาอาจจะจ่าย 20% 30% ก็ยังดีกว่ารัฐบาลแจกไปควรเอาเงินมาให้บริษัทพวกนี้ดีกว่าที่เขามีอนาคต รัฐบาลปล่อยกู้เองเลยก็ได้ผ่านธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยที่เป็นธนาคารของรัฐอยู่แล้วนี่แต่อย่าไปปล่อยกู้ผ่านในพวกแบงก์พาณิชย์พวกนี้แม่งเรื่องมากมันก็กลัวเจ๊งนี่ใช่ไหมแต่แบงก์รัฐบาลอย่ากลัวเจ๊งครับเลือกธุรกิจที่มันยังมีอนาคตว่าถ้าเกิดหมดโควิดพวกเขาพร้อมที่จะเติบโตต่อ แต่ไม่ใช่ปล่อยเขายืนแห้งตายทั้งที่เขากำลังจะออกรวงไอ้พวกต้นหญ้าปล่อยแม่งมากมันไม่ตายหรอกครับหญ้าเนี่ย ต้นข้าวขาดน้ำแม่งตายแต่ต้นหญ้าขาดน้ำมันไม่ตายนะเว้ย ผมเชื่อไม่แจกเงินก็ไม่มีใครตายป่ะแต่ถ้าเอาเงินให้กับบริษัทห้างร้านที่กำลังจะเจ๊งเนี่ยเขาก็ไม่อยากเสียพนักงานเขาก็เฮ้ยรับเงินเดือนคนละ 20% เขาก็ยังจ่ายเงินเดือนพนักงาน 20% เพื่อรออีกไม่นานแล้วโควิดก็ไปธุรกิจเขาก็กลับมาใหม่เขาก็มีเงินใช้ให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ เขาขอยืมนะครับเขายืมนะเขาไม่ได้เอาไปเลยนะ แล้วเขาเอายืมไปเขายืมเพื่อไปจ่ายลูกน้องเขา คุณไม่ต้องแจกเงินด้วย แต่นี่คุณเอาเงินมาแจกใครครับใครก็ไม่รู้แม่ง เงินแม่งมีเป็นแสนแสนล้านวันนี้ปล่อยไปแสนล้านให้กับธุรกิจแต่แจกให้กับต้นหญ้า 5-6 แสนล้านคุณลองคิดดูดิครับเนี่ยรัฐบาลแม่งธุรกิจเขาต้องการเงินซอฟท์โลนเงินกู้นะครับ ไม่ให้เขาเขาจะยืมไม่ให้เขานะครับ แต่เอาเงินมาแจกหวานไม่นู่นแจกนู่นแจกนี่แจกมั่วไปหมดและไอ้คนที่ควรจะได้รับแจกแม่งไม่แจกเขาอีก ไม่ต้องแจกเขาได้มึงให้บริษัทเขายืมเงินน่ะเดี๋ยวเขาก็เอาเงินไปจ่ายลูกน้องเขาอยู่ดีอ่ะ แหมทำไมมันต่อยกับกูไม่คุยอ่ะ มีราคาพอป่ะ มีราคาพอจะได้สัมผัสส้นตีนกูหรือเปล่าแต่มึง ใช่ไหมวันนี้ถ้าเกิด อัดเงินเข้าไปในระบบ ให้บริษัทห้างร้านที่เขามีอนาคตธุรกิจบางประเภทเนี่ย วันนี้เขาขาดสภาพคล่องเพราะว่าเขาไม่มีลูกค้าเขาจะเป็นแต่เขาก็ยังเลี้ยงลูกน้องเขาเขาได้เงินไปเขาก็ไปหล่อเลี้ยงธุรกิจก็ยังจ่ายเงินเดือนพนักงาน 20% 30% มันดีกว่ารัฐบาลแจกหรือเปล่ารัฐบาลแจกหายแจกหายแจกใครก็ไม่รู้แต่บริษัทเหล่านี้เขารู้คนพวกนี้เขาต้องหาจ่ายเงินเลี้ยงไว้เพราะพวกนี้คือบุคลากรที่มีคุณค่าเมื่อในบริษัทมีโอกาสเขาจะพร้อมเดินหน้าเดินธุรกิจเขาต่อได้ทันที แต่คนบางคนแม่งวันๆมันไม่เคยทำงานทำการแล้วก็นอนอยู่บ้านอย่างถึงเวลาก็แย่งลงทะเบียนได้แล้วก็ได้เงินไปนอนกินเงินหมดกูก็นอนอยู่บ้านพวกนี้ไร้ค่า วันนี้บริษัทต่างๆเขาได้เงินกู้ไปเขาคงไม่ไปจ่ายเงินไงพวกที่ไม่ทำงานอยู่แล้วเขาไปจ่ายคนที่มีประโยชน์กับบริษัทเขามีไหมวันนี้ธุรกิจแม่งบ่นกันทุกคนอ่ะ รัฐบาลไม่เคยเหลียวแลเลย แต่ห่วงยังไงแจกยังไงคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งคนที่เคยลงทะเบียนไปแล้วคนนี้นะไอ้เหี้ยมึงห่วงจังแต่คนที่แม่งจ้างงานพนักงานมีพนักงานเป็นพันๆคน มึงไม่เคยให้เงินยืมเขาเลยเขาที่ดูพนักงานก็มีเป็นพันคนอ่ะเขาไม่ปลดพนักงานออกเขายังจ่ายเงินเดือนให้อยู่ บางแห่งมีพนักงาน100 คน20 คนให้เงินเข้าไปเขาก็จ่ายเงินเดือนพนักงาน 20% 30% 50% เปิดบ้างปิดบ้างสลับกันมาทำงานบ้างอย่างน้อยทุกคนก็ยังมีงานทำยังมีเงินมีรายได้ธุรกิจก็ยังอยู่ ใช่ไหมพอวันหนึ่งธุรกิจดีก็เอาเงินคืนรัฐบาลแต่วันนี้แจกเงินเหมือนกับเอาน้ำรดสนามหญ้าสยามสนามหญ้าบ้านผมมันหน้าแล้งไหมแม่ง เหี่ยวแห้ง แต่พอหน้าฝนมันก็เขียวมันเองตัดแทบไม่ทันเลยใช่ไหม มันไม่ตายหรอกแต่ต้นไม้ผลไม้ดอกไอ้เหี้ยแม่งไม่รดน้ำแม่งตายเว้ยตายแล้วตายเลยนะเว้ย แต่สนามหญ้าหน้าบ้านผมเนี่ยหน้าแล้งแม่ง แห้งตายมีดินโผล่แต่พอหน้าผมก็เขียวใหม่ ก็แล้วเราพลาดมากเลยเอาทหารมาบริหารประเทศแม่งไม่รู้เหี้ยอะไรเลยแม่งไม่รู้ส้นตีนเลยจริงๆ อยู่ไปวันวันหนึ่งเพื่อมีอำนาจไปวันวันหนึ่งแล้วก็หลังจากนี้หมดโควิดกูยังไม่รู้ว่าหลายธุรกิจหลายอันแม่จะตายแล้วก็ได้ ถึงหมดโควิดกู ก็ไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วล้มละลายไปแล้วตอนนี้อาชีพที่รัฐบาลส่งเสริมคืออาชีพลงทะเบียนเร็วใช่ไหม นะมีความสามารถในการลงทะเบียนได้เร็วใช่ไหม ไอคนที่แม่งลงทะเบียนไม่ทันก็มึงก็อดไปแล้วกัน ยาอ่อนชิบหายกูขอสาบส่งไอ้สัตว์ทหารไม่ต้องมาก็ไอ้เหี้ยพอแล้วนะไม่ต้องเสือกเสลอมายึดอำนาจนะยึดแม่ ไปตายโหงตายหายแล้วก็ไปนะทหารนะ มึงไปเฝ้าชายแดนนู่นไม่ต้องเสือกเสลอกูไม่เอาแล้วนะไอ้เหี้ยพวกทหารตำรวจมึงไม่ต้องมาบริหารประเทศแล้วพอแล้วไอ้ชิบหายวันนี้ไอ้ที่แจกเงินเนี่ยไม่ยอมให้เป็นเงินสดเพราะกลัวโควิดจะระบาดใช่ไหมมึงก็ไปรูดที่ไหนก็ไปรูดตามห้างไปรูดตามร้านไอ้เหี้ยแทนที่จะให้เงินสดก็ไปเลยเขาก็ไปซื้อผักซื้อปลาซื้อเหี้ยอะไรน้ำพริกก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้เงินก็หมุนอยู่กับดินแต่วันนี้มึงต้องไม่แจกเป็นเงินสดเขาก็ทำไงก็จะใช้ได้ก็ต้องมีช่องทางใช้อยู่ที่มันจำกัดแต่ถ้าเป็นเงินสดมันมีความคล่องตัวสูงเขาก็จะซื้อก๋วยเตี๋ยวก็จะซื้อผักซื้อปลาซื้อ คนบางคนไปจับปลามาวางขายตลาดสดก็ยังขายของได้ แต่ถ้ามึงให้เขาต้องใช้จ่ายกับทางร้านอย่างเดียวเท่านั้นเป็น ก็ต้องไปหาที่รูดเงินคนที่จะขายของก็ต้องมีมือถือ วันนี้ถ้ากูแม่ง ว่างอยู่ดีกูไปหว่านแห ได้ปลามา10-20 ตัว เอากินที่บ้าน2 ตัวเหลือ18 ตัวเอาไปวางขายตลาดสด มีคนเดินมาไอ้ปลาสวยสดๆเอาจ่ายกันไป20 บาท50 บาท100 นึงพวกนี้ก็ยังได้เงินกลับบ้านแต่วันนี้มึงทำอันนี้เงินมันไปไหนแม่งก็ไหลเข้าไปในทุนนี่ครับกลัว ถ้าแจกเป็นเงินสดกลัวเงินไปใช้เป็นประโยชน์มันเรื่องของเขามึงให้แล้วก็ให้เขาทำอะไรก็เรื่องของเขาใช่ไหม กลัวเขาเอาไปซื้อเหล้าก็ช่างแม่งไปแล้ว มันซื้อทุกคนที่ไหนล่ะ มันก็มีบ้างเอาไปซื้อเหล้าก็ช่างแม่งไปซื้อหวยมันก็ช่างมันแต่คนส่วนใหญ่เขาคงไม่ได้ซื้อหวยซื้อเหล้ากันทั้งหมดหรอกใช่ไหมครับแต่การที่มึงบังคับว่าจ่ายเป็นแบบนี้เขาลงทะเบียนได้เขาก็ต้องไปรูดตามร้านเงินก็ไหลเข้าธนาคารในพวกในทุนอีกใช่ไหม ไม่บอกว่าเนี่ยที่รัฐบาลไม่แจกเพื่อลดปัญหาเดี๋ยวเกิดแจกเป็นเงินสดก็ไปแย่งกันกดเดี๋ยวก็โควิดระบาดไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเอานี่พนักงานเอเชียมีอยู่ 5-6 พันคนนะ เขาไม่ปลดพนักงานนะแต่เขาจ่ายเงินเดือน 25% แล้วสลับกันมาทำงานแต่ถ้าใครอยากอยู่บ้านไม่รับเงินเดือน ก็ไปอยู่บ้านได้เลยแต่บริษัทเปิดกลับมาทำงานได้ไม่ไล่ออก ถ้าใครไม่อยากมาทำงานถ้าใครอยากจะมาทำงานลำบากก็สลับกันมาเนี่ย เขามีพนักงานอยู่ 5,000 กว่าคนเนี่ย เขายังจ่ายเงินเดือนอยู่ทุกวันนี้นะ เขาขอจ่ายแค่ 25% เพราะว่าถ้าเกิด เศรษฐกิจมันดีเครื่องบินจะบินมันจะมานั่งฝึกคนใหม่ไม่ทันนักบินแอร์โฮสเตส มีความรู้ทางด้านภาษาใช่ไหมเขาก็ยังเก็บพนักงานเขาก็จ่ายเงิน 25% รัฐบาลไม่ต้องจ่ายเขาจ่ายเองเห็นไหมธุรกิจเขาไม่ยอมธุรกิจเขาตายแต่วันนี้เขากำลังหาแหล่งเงินทุนกู้ เขามีทรัพย์สินเขาก็เอามาขายเพราะเขาไม่ต้องการจะล้ม แต่รัฐบาลเสือกไม่ช่วยเขาไอ้เหี้ย แต่เงียบแล้วกันอยากแจกเงินอีกลงทะเบียนคนละครึ่งมั่งยังเหลือสิทธิ์อยู่กี่ล้านคนก็ต้องรีบลงต้องใช้เงินให้หมดลงรอบ2ไปแล้วยังเหลือลงรอบ3เย็ดแม่อย่างการบินไทยควรจะปล่อยให้ล้มเสือไม่ล้มไปประคองไอ้ชิบหาย นะไอ้บริษัทที่ควรปล่อยให้เจ๊งแม่งไม่ปล่อยไอ้บริษัทที่ไม่ควรเจ๊งเสือไม่ช่วยไอ้เหี้ย กูเหนื่อยใจกับรัฐบาลชุดนี้จริงๆแม่งหมดความหวังหมดอนาคตนะ นั้นผมไม่เอาแล้วนะไอ้พวกเก่าๆนะ พรรคการเมืองเก่าๆหน้าเดิมๆไปไกลส้นตีนกูไม่เอา